Hollywood Game Night Thailand
ยังอยู่กับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม HD ของเราคะแนนตอนนี้ทีมของน้องพลอยเนี่ยนำอยู่ ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะไม่นานเพราะว่าต้องมาดูกันว่าใครมีทักษะในการฟังเพลงได้ดีกว่ากันนะครับ บอกเลยนะครับว่าแต่ละเพลงเนี่ยนะครับจะไม่เล่นแบบธรรมดา ถ้าใครรู้ว่าชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ รีบวิ่งมาแล้วกดปุ่มนี้ให้ได้ เพราะนี่คือเพลงดังสระวิลลี่ เพลงเพลงนี้ ยักษ์ร้อง ไม่ใช่คนธรรมดาร้อง ยักษ์ร้องมันคือเพลงอะไรพร้อมแล้วไปฟังกัน
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเร็วไปแล้ว
อแมนด้ากดได้ครับ
เพลงอะไรวะ
ชื่อเพลงว่า
พิงค่ะ
ชื่อเพลงว่าพิงใช่ไหมกรรมการ
ใช่วะ
ถูกต้อง ได้คะแนนไป
เก่ง
รู้ว่านนท์
บาบานี่คุณรู้ใช่ไหมคุณถึงได้วิ่งขนาดนั้นอ่ะ
พายกระซิบอยู่
อ๋อพายกระซิบอยู่
อย่าไปบอกเขาว่าพายกระซิบ
เรียบร้อยอ่ะผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับนะครับคู่ต่อไปเราเปลี่ยนเลยนะครับเป็นคุณเพชรกับคุณพลอยอยู่ด้วยกันและคุณเดี่ยวกับ djnui ครับเชิญ เพลงนี้กระเทยมาเล่าให้ฟัง พร้อมแล้วไปฟังกันครับ
เธอเป็นคนกรุงเทพฉันน่ะก็กลัวจะโดนเธอหลอกฮะถ้าเธอหลอกอ่ะก็ขอให้เธอตายได้ปะหรือเธอก็ไปสาบานสิให้ฟ้าผ่าเธอตายไปเลยคำลวงหลอกของเธอเหมือนน้ำไหลเชี่ยวฉันน่ะแบบไม่อยากจะข้องเกี่ยวหรอกนะคนที่หลายใจอ่ะ <laughs> กุชชี่หรอพราด้าหรอฉันก็มีให้นะแล้วเธอจะทำยังไงอ่ะกุมหัวใจมากอย่ามาโกหกโกหก โกหกจริงๆเลยผู้ชายคนนี้ โกหก โกหกโกหก
อ่ะพี่เดียวกดก่อน พี่เดียวเพลงชื่อว่า
แฟนจ๋าครับ
แฟนจ๋าใช่ไหม
ใช่
ถูก
เย้
โอ้โห
งงอ่ะ
โคตรยาก
ยากมาก โอ้โห
รู้ว่าใครร้องแต่ไม่รู้ว่าเพลงอะไร
ต่อไปครับคู่ต่อไปคุณเด่นคุณกับแมนด้าอยู่ด้วยกันบาบาแล้วก็ชิปปี้อยู่ด้วยกันครับ เพลงต่อจากนี้ไป โซโล่ดนตรีแบบรถแห่มันคือเพลงอะไรดนตรีมา โอ้โหโอ้อแมนด้าอแมนด้าหายไปไหนอะครึ่งทางเองอะ
สู้มาก
เธอเธอสู้มากเธอพุ่งไปว้า
ไป
หนึ่งสองสาม
หมดแล้ว
ชื่อเพลงว่า
โอ้โห ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ถ้าถ้าถ้าคุณไม่รู้เป็นโอกาสของเขานะ ชื่อเพลงว่าแล้วเดี๋ยวหมดเวลา
เพลงมันยังไม่ขึ้นเลยนะ
อแมนด้ารู้
ยังไม่ทันฟังเลย
อแมนด้ารู้แล้วว่า
อแมนด้ารู้แล้วนี่เพลงอะไรครับ อาบาสหมดเวลาอแมนด้าคุณวิ่งมาแล้วคุณรู้มันชื่อเพลงว่า
สัญญาเดือนหกค่ะ
สัญญาเดือนหกใช่เหรอกรรมการ
เฮ้ย แล้วรู้ได้ไงอ่ะ
ไหนมาฟังเต็มเต็มดิ
บังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก
ไม่รู้ด้วยอ่ะ
เก่ง
อแมนด้ารู้
ขนาดแบบรถแห่เลยเนี่ย
อแมนด้าไม่น่าฟังเพลงแนวนี้
หนูลูกสาวแม่พุ่มนะ
อ๋อเขามาได้อ่ะเปลี่ยนคู่แพทกับพลอยเดี่ยวกับ djnui เชิญครับ เอาละ เพลงเพลงนี้ จะถูกร้องเป็นภาษาอังกฤษ
โอ้โห
มันคือเพลงอะไร มาฟังกันครับ
เคยได้ยินแต่เพลงไม่รู้แต่เพลง ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
แล้วเดี๋ยว โอ้โหเพชรเพชรเข้าแบบสุดยอด
แต่ไม่รู้
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังครับผม
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังใช่หรือเปล่า ถูก
นิดเดียวนิดเดียว
โอเค นิดเดียวเลยเกือบได้อยู่แล้วนะครับคู่ต่อไปครับ denkhunอแมนด้าบาบาสชิปปี้อแมนด้าพุ่งตลอดเลยแต่เพลงนี้ตะกี้เด่นคุณกระซิบบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอง
ได้
เพลงเพลงนี้ถูกเล่นแบบย้อนกลับ โอ้โหจะตอบกันถูกหรือเปล่าพร้อมแล้วเพลงมา
Hello
ไปแล้วเหรอ ไม่ได้ กลับไป
ใช่ Hello
ไม่ได้เหรอ
ไม่น่าจะใช่
ไป ของลาบานูนน่ะของลาบานูนน่ะ
วิ่งมาเลยวิ่งมา กลับไปกลับไป
เปลี่ยนเพลง
ของลาบานูนน่ะ
กดเป้า
ของลาบานูนน่ะ
เอาละครับบาบาสกดไปแล้วมันชื่อเพลงว่า
เชือกพิเศษครับ
เชือกวิเศษใช่เหรอ
เพลงมันเก่ามากแล้ว
ใช่
ก็นี่ไงบอกว่าลาบานูนไง
เก่งเว้ย
เพลงมันนานมากเลยเลยชื่อไม่ออก
เจ็บครับ
ดีมากครับเอาเปลี่ยนคู่คู่ต่อไปเพชรพลอยเดี่ยว djnui พร้อมนะครับ เพลงนี้เล่นโดยเครื่องดนตรีคาลิมบา
วันนี้ได้แน่นอน
และนี่คือเพลงสุดท้าย พร้อมแล้ว เพลงมา
เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามตรงๆคุณสองคนรู้ไหมว่าคุณเล่นขนาดไหนเงินเนี่ยอยู่กับคนทางบ้านอ่ะ ฮะ อ้าวพี่เดียวได้ตอบว่า
รักแรกครับ
รักแรกใช่เปล่า
เย้
คะแนนไป
เธอสบายดีไหม
ใช่แค่บอกแค่บอกเนื้อเพลง
เรียบร้อยนะครับผมหลังการแข่งขันเพลงดังสระวิลลี่ไปนะครับคะแนนก็สูสีขึ้นมานะครับตอนนี้คุณพลอยนำอยู่ ยี่สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบสาม เท่านั้น ช่วงหน้าเรามาสู่กันต่อในบ้านนะครับกับเกมที่เตรียมไว้ให้เรียงเต๋าซุปตา
สำหรับเกมเพลงดังสาวิลลี่นะครับถือว่ายากนะมันต้องฟังเพลงเดี๋ยวเพลงนั้นเอาไปวนกลับอะไรอย่างเงี้ยครับอีกเพลงก็มาในทำนองที่แบบโอ้โหต่างกันแล้วก็มีช็อตหนึ่งที่ผมวิ่งไปกับพี่แมนด้าครับผมพี่แมนด้าแบบทุ่มสุดตัวมากครับทะลุลงไปหายไปกับบ่อบอลไปเลยครับแล้วก็มีแย่งกับพี่แมนด้าเหมือนเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็ไปกดก่อนตอนนั้นก็ตอบไม่ได้ไปพี่แมนด้าก็เลยได้คะแนนตรงนี้ไปทีมเขาก็นำไปก่อนครับแต่ว่ายังยังยังไม่จบแค่นี้ครับยังเหลืออีกเกมหนึ่งผมยังสู้อยู่สู้อยู่ครับ